ห้าสวัสดีครับ คุณสามห้าเจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีลูกทาสฝุ่นใต้ตีนพระสบนิกรหน้าโง่พระสบนิกรหน้าเหี้ยของกษัตริย์หน้าหีอัปปีทั้งตระกูล
เอ้
ด้วยนะคะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จโอ้โห
โอ้สุดยอด
หลังจากประมวลผลมานานโอ้โห
โอ้
ก็วันนี้ก็ก็อยากจะจะจะมาพูดนะ
ครับ
มันก็เคยพูดไว้แล้ว ว่าเออมันมีคำสั่งมาจากประธานศาลฎีกา
อืม
ครับ
ว่าห้าม ผู้พิพากษาแล้วก็ให้ห้ามลูกหลานว่าอย่าเข้ามาเอ่อม็อบ อะไร
อืม
อันนี้เป็นคำสั่งของปิยกุลบุญเพิ่ม
อืม อ๋อ
ประธานศาลฎีกา อันนี้เป็นคำสั่งลงมา
อืมก่อนสลายใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อ เอ่อปิยกุลเพิ่งจะขึ้นมาประมาณก่อนหน้านี้เป็นคำสั่งของประธานศาลฎีกาคนเก่าก็คือชโลธร
อืม
ที่เป็นสาเอ่อเสื้อเหลืองที่ไปไปประชุมอยู่ในม็อบพันธมิตรน่ะ
อ๋อครับผม
ม็อบสุเทพเออนั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาก็ได้เป็นประธานศาลฎีกา
ครับ
แล้วก็พอเขาเปลี่ยนมาปิยกุลปีนี้น่าจะเป็นปีที่สองแล้ว
ครับ
ที่ได้เป็นประธานศาลฎีกา
อืม
อ่ะเขาเขาได้สั่งลงมาบอกว่าห้าม ห้ามให้กำชับดูแลลูกหลานว่าอย่า อย่าออกไปม็อบอ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ เอ่อแล้วส่วนบุ้งเนี่ยเราก็เคยพูดไปแล้วว่ายังไงซะเอ่อ เขาเขาปล่อยให้ตาย
อืม
นั่นแหละเขาต้องการให้บุ้งตาย
ครับ
นะเพราะว่าบุ้งก็ไม่ธรรมดา
ครับ
คำว่าเนติพร มันคือพรจาก เอ่อนี่ จากเอ่อกฎหมาย
นิติ ครับ
อ่า นะความแปลของเขามันคือพรจากกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คือกฎหมายมันไม่มีพรแล้วมันมีแต่กฎของหมาแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้ นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วก็ ลายต่อไปก็น้องตะวันน้องแฟรงค์ เอ่อก็เตรียมตัวตายได้เลย คือพูดอันนี้คือฟันธงนะที่ฟันธง ถ้าหากว่าแรงกระแทกยังไม่ไปถึงศาล
ก็ไม่มีการปล่อยตัวเกิดขึ้นอืม
แรงกระแทกยังไม่ไป เขาไม่มีการปล่อยตัว นั่นแหละแล้วก็จะปล่อยให้ตาย แล้วเขาก็ไม่กลัวด้วย เขาก็เนี่ยเขาก็จะดูว่ามึงจะทำอะไรกู
อืม
เสี่ยโอ วชิราลงกรณ์ก็จะบอกว่ามึงจะทำให้กูตอนนี้กูเอาไอ้แมวเข้ามาเป็นเฉลยศึกแล้ว
อืม
อืม
ปัญหาทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเฉลยศึกของกูทั้งหลายมึงก็ต้องรับไป
รับไปรับขี้ไป
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เราก็ต้องมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป
ครับ
นั่นแหละแต่ขอฟันธงแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลก็ขอฟันธงไว้นะ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด
ครับ
นี่คือคำพูดของเรา
ครับ
ยุบพรรคก้าวไกล
หึวันนี้เหรอ สิบเก้าพฤษภา
เราไม่ใช่ เราพูดไว้วันนี้แต่เขายังไม่พิพากษา
อ๋อ ครับ
อีกไม่กี่วันจะพิพาก จะพิพากษาแล้ว
ยุบแน่นอน
ยุบพรรคก้าวไกลยุบแน่นอนเราก็เราก็บอกว่าเราขอประกาศไว้วันนี้เลยไง
อืม ครับ
วันที่สิบเก้าพฤษภาคือวันนี้ว่าฟันธงว่ายุบพรรคก้าวไกล
อ๋อ แล้วแล้วกรณีฟ้องหนึ่งหนึ่งสองทักษิณนะครับ
นะ กรณีฟ้องหนึ่งสองทักษิณเขาเอาทักษิณมา เอ่อเป็นเฉลยศึกยังไงก็ต้อง ก็ต้องฟ้องศาลสั่งเอ่ออัยการสั่งฟ้องแน่นอน
ให้มีผูกมัดไว้
ให้ให้ให้มันมีมีดปักหลังเอาไว้
อืมเอาชนะปักไว้จะได้ไม่หืออือ
ก็ใส่กำไลตีนใส่เอ็ม
ก็
เออ
ซะก็หมดเรื่อง
ก็เฉลยศึกไง
ครับ
ก็มึงก็คำว่าเฉลยอ่ะมึงคือเฉลยของกูอ่ะ
แต่มันจะไม่ยุบเร็ววันนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องรอฉลองกลัวคนออกมาแล้วมันจะยุ่งหรือเปล่ามันมันวางแผนไหมไหมคิดว่า
นั่นแหละ เออมันไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้มันก็ใช้ทั้ง ไอ โอ หนึ่งคือ ไอ โอ ออกมาปั่น
อืม
อ๋อ
ให้ส้มแดงตีกันกำลังมันก็อ่อนลง
อืม อืมฮึ
แล้วม็อบมันจะเกิดได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่แบ่งแยกและปกครอง
อืม
เออ
เออ
เออนั่นแหละนี่นี่แหละเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อถึงม็อบจะเกิดเอ่อก็พลังก็ไม่มาก
อืม
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เอ่อทักษิณมึงก็ต้องจัดการอ่ะเพราะมึงเป็นเฉลยของกู
อืม
อืม
ไปรับตีนแทนกูทีสิเออ
เอออืม
เออเศรษฐามึงก็ไปรับตีนกูที
อืม
อ๋อ
ทวีสอดส่องมึงก็ไปรับตีนกูทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ย ไม่ว่าส้มว่าแดงไม่ว่าเหลืองเนี่ยนะทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เรามันก็ฝุ่นใต้ตีนเราก็เป็นทาสหาเลี้ยงมันอยู่ทุกวันนี้
อืม
อืม
คนไทยทุกคนเนี่ย เป็นคนดีทุกคนอ่ะเพราะเสียภาษี เลี้ยงพวกมันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
เลี้ยงกษัตริย์วชิราลงกรณ์
อืม
แต่มันไม่ได้สำนึกในบุญคุณประชาชนคนไทยเลย
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองให้ตรงกัน ว่า ศัตรูของเราเนี่ย มันคือกษัตริย์
ครับ
ไม่ใช่นักการเมือง
ครับ
ไม่ใช่ทหาร พวกนี้มัน เอ่อเหมือน ก็สุนัขทรงเลี้ยงไปแล้วทหาร
อืม
เออ
ก็ดูว่าเจ้าของใครอ่ะ
<chuckles>
ฮะก็อย่างอย่างอย่างดูอย่างไอ้แดงอ่ะไอ้แดงมันไปมันโดนมันโดนสั่งทำรงวินัยแล้วคนที่จะโดนสั่งทำรงวินัยด้วยที่ไปวันนั้นก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อืม
เออโดนแต่แต่แต่ว่าสถิตพงศ์บอกว่าเออไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าเออระเบียบไม่มี
โอ
อ๋อ้ก็เลยดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เลยไม่ไม่ได้โดนไปกับไอ้แดงก็เลยต้องปล่อยตัว
โอ้
อ่า ที่ที่ไปอ่ะที่ไปที่ไปกันเอ่อดิวลังกาวี
ครับ อ๋อ
ทำเกินคำสั่งอ่าตอนดิวตอนนั้น
ครับ
นั่นแหละเพราะ เพราะฉะนั้นเราเองเราก็อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าส้มว่าแดงว่าเหลือง คนไทยทุกคนทุกวันนี้คือ ให้ให้มองให้ออกว่าศัตรูก็คือกษัตริย์
ครับ
นะสถาบันกษัตริย์แล้วนั่นแหละเราเรียกว่าสถาบันไปก็แล้วกันเพราะสถาบันมันก็มีคนเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมีทีมงานมี
มันก็ต้องมี มันต้องมีขี้ข้าของมันอยู่
โครงสร้าง ครับ
นั่นแหละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะพูดถึงตอน พฤษภาพฤษภาตอนที่เมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว
ครับ
อันนี้จากเหตุการณ์ที่เรา เอ่อ วันนี้มันมันไม่ไม่ไม่ เอ่อถามว่าวันนี้เนี่ย มันก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนที่คนยังออกมารับรู้ได้มากที่รับรู้ข่าวได้เยอะต้องขอบคุณ YouTube อะ
อืม
ขอบคุณอินเทอร์เน็ตอะที่ทำให้ให้คนได้รู้มากกว่า
ครับ
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว
ครับ
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วตอนเดือนเมษาเนี่ยตอนวันนั้นเนี่ยเอ่อธนาธรเนี่ยโดนกระสุนยางโดนยิงก่อน น่าจะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายๆอ่ะ นั่นแหละโดนยิงก่อนแล้ว ถ้าไม่งั้นเนี่ย เอ่อถ้าถ้าธนาธรไม่โดนกระสุนยางตอนนั้นแล้ว ส่งโรงพยาบาลเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ศพที่อยู่ตรงตรงเอ่อเขาเรียกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยศึกษานารีเนี่ยจะเป็นธนาธรด้วยหรือเปล่า
ครับ
อืม
ตอนตอนนั้นเราเราก็อยู่ที่นั่นแล้วก็เอ่อมีแก๊สน้ำตามันยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่แล้วเราก็ช่วยกันแจกน้ำเราขอพูดตรงนี้นะเราไม่เคยได้เงินจากทักษิณชินวัตรนะ
ครับ ครับ
ตอนปีห้าสามตอนเราออกมาต่อสู้อย่ามาบอกว่า เราว่าทักษิณพวกกันเสื้อแดงนี่ไอ้ควายแดงนี่รับเงินจากทักษิณ เราเกลียดมากนะคำคำนี้เนี่ย
อืม
เราไปชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยนะ เราเสีย
ควักเนื้อทั้งนั้น
เราหมดเงินไปเยอะ
เออ
เออเราจ่ายเงินเยอะนะเราต้องซื้อของแล้วอย่างวันที่สิบเมษาเนี่ยนะปีห้าสามเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยเสียเงินซื้อน้ำเนี่ยเอาไปช่วยเนี่ยมา เป็นหมื่นนะ
อืม
อืม
นะเฉพาะวันนั้นวันเดียวสิบเมษานี่ค่าน้ำเป็นหมื่นเฉพาะเราคนเดียว แล้วเรารับเงินจากทักษิณตรงไหน จะมาว่าไอ้ควายแดงทักษิณจ้างมา คำนี้อย่ามาอย่ามาใช้กับเรา คนที่จะยืนยันได้อ่ะถามพี่ขุนดูดิพี่ขุนยืนยันไหม
ยืนยันครับ
ว่าเราไม่เคยรับเงินจากทักษิณ
อืมยืนยันครับ
ครับ
มีแต่เสียตังค์ครับคนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
อืม
<laughs>
อืม อืม
จ่ายเงินมาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วอ่ะถ้า
เออ
ครับ
ช่วยใครได้ก็ช่วยอ่ะเออ
อืม
แต่ถามว่าเราเคยเรียกร้องหรือสิ่งตอบแทนไหมเราอยากให้ประเทศเราดีขึ้น เราอยากให้ ให้เอ่อประเทศเราเดินหน้าไม่ใช่อะไรอ่ะสามวันดีสี่เอ่อสามปีดีสี่สี่ปีปฏิวัติยึดอำนาจรัฐประหารอย่างนี้
จะดีจะดีไม่ยึดอำนาจจะจะดียึดอำนาจไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไร
เออไม่รู้ว่าพ่อแม่มันฟาดกันอีท่าไหนลูกมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
เออไอ้เหี้ยเป็นเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะเออแปลกดีเออ
เล่นเป็นขนมไปได้
เออ
เออไอ้เหี้ยไม่
<laughs> รัฐธรรมนูญนะเว้ย
เออ
รัฐธรรมนูญไอ้เหี้ยเล่นไปขายปลาทูไอ้หน้าส้นตีน
เออ ใช่
ประเทศอื่นเขาหวงแหนชิบหายรัฐธรรมนูญ
นั่นแหละแล้วก็เออ
เออ
ในประเทศเหี้ยนี่มาขยำเล่นไอ้พุยโพในหน้าหนังตีนไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วเนี่ยนะ แล้วก็วันที่สิบเมษายนเนี่ยลูกตาเราเนี่ยบาดเจ็บไงจากแก๊สน้ำตาเนี่ย
อ๋อ
เราก็เลยต้องกลับก่อน เราจะเล่าเหตุการณ์ตอนที่เราเดินกลับนะเราเราเราก็หนีกลับมาทางด้านเอ่อเอ่อทางด้านอะไรอะวัดภูเขาทองอะ
ครับ
สาเกตอะ
ครับ
แล้วก็เดินมันจะมีทางลัดเลาะมาแล้วก็มาผ่านคลองถม
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรา เราสะเทือนใจตอนนั้นนะเวลานั้นอะ
ครับ
เราสะเทือนใจที่สุดตรงไหน ตรงที่ รถพยาบาลเนี่ย พาคนเจ็บส่งเข้าโรงพยาบาลกลาง
อืม
แต่ คนก็ยังเดินซื้อของจำได้วันนั้นเป็นตลาดนัดวันเสาร์
ครับ
คนตอนกลางคืนคนยังเดินจับจ่ายใช้สอย เอ่อที่คลองถมเหมือนปกติเหมือนไม่มีอะไรก็แค่รถรถพยาบาลวิ่งผ่านแค่นั้นเอง มันเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยอะ
ห่างไปไม่กี่ร้อยเมตร
ระหว่าง
เหมือนกับอีกโลกหนึ่ง
ใช่ เหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะเขาก็ยังค้าขายกันตามปกติอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราในขณะที่ที่เราบาดเจ็บล้มตายเราขนาดนี้แต่อีกห่างกันอีกไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยมันไปอีกโลกหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็รู้สึกสะเทือนใจ แต่พอมาวันนี้แล้วเนี่ยวันเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
คนมาเริ่มรู้มากขึ้นแล้ว
อืม
ตอนนั้นเขาถูกปิดกั้น สื่อมวลชนก็นำเสนอแต่ฝ่ายเดียว
อืม
ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออยากจะเล่าประสบการณ์ว่าเอ่อช่วงปีห้าสามเนี่ย
ครับ
สภาพมันเป็นยังไง
ครับผมครับ
ใช่ครับอืมถูก
นะ
ได้เลยครับ
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใครที่กำลังอ่อนล้าอ่อนแรงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ขอให้เราคิด คือให้คิดถึงคนที่ตายไป
อืม
ครับ
นะว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็
อืม
ค่อยๆคิด แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ใช้สติ ส่วนน้องบุ้งเนี่ยเออเราก็เสียใจนะแล้วก็
ครับ
วันนี้แม้แต่ประธานศาลฎีกาวันนี้แฟนเราไปเผาน้องบุ้งด้วยนะ
อืมครับ
นั่นแหละแฟนเราก็ไปเผาน้องบุ้งเพราะว่าเอ่อพ่อของน้องบุ้งเนี่ยนะ
อืม
เอ่อเข้าใจคำว่าเอ่อ คนเวลา เวลาเขาสอบเข้าเป็นผู้พิพากษาได้แล้วเนี่ย
ครับ
เขาเขาก็จะต้องมีผู้พิพากษารุ่นพี่เป็นพี่เลี้ยง
อืม
เพราะฉะนั้นผู้พิพากษาใหม่เขาจะเรียกผู้พิพากษารุ่นพี่ว่าอาจารย์
ครับ
นะแฟนเราก็เป็นอาจารย์ที่ท
อืม
ี่สอนพ่อน้องบุ้งมา
อืม ครับ
นั่นแหละตอนที่ตอน
อืม
อืม
ที่พ่อน้องบุ้งเขาเขาเป็นผู้พิพากษาเพิ่งจะสอบได้
ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่วันนี้ผู้พิพากษาก็ไปน้อยมากเลยนะ
อืม
เพราะว่า ทุกคนก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
พูดกันซะตรงๆให้ชัดๆเลยเอามาถึงก็ก็อยากจะบอกเอ่อตุลาการไว้นะปิยกุลบุญเพิ่ม
ใช่ ครับ
วันนี้คุณไม่โผล่หัวไปเลยนะ
อืม
ครับ
คุณสั่งคุณสั่งคุณสั่งพ่อเขาไว้ว่ายังไงอ่ะให้จัดการกับบุ้งอ่ะ
อ๋อ
อ
อื
นั่นแหละ
ม
ถึงกับมีการร้าวฉานภายในครอบครัวกันเลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นคำสั่งของปิยกุลบุญเพิ่มประธานศาลฎีกาที่สั่งลงไป
อืม
นะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้พ่อแม่ทุกคนก็รักลูกกันนะ
ครับ
โดยเฉพาะแม่นี่เรา เราพูดในฐานะที่เราเป็นแม่คน
ครับ
แม่เนี่ย รักลูกมากกว่าชีวิตตัวเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เขาต้องเสียลูกเขาไปเนี่ย อะไรที่หลีกเลี่ยงพ่อแม่เขาได้เราก็ขอให้หลีกเลี่ยงกันหน่อยนะ
ครับ
ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่รักลูกหรอก นะเราก็ อ่าอย่างอื่นเนี่ยก็ขอให้มองข้ามไปเพราะว่าวันนี้เขาเสียลูกเขาไปแล้วมันเจ็บปวดเหลือเกินเราเข้าใจเราเข้าใจนั่นแหละแล้วอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือต่อไปอนาคตก็คือทุกวันนี้ทหารตำรวจมันก็เหมือนการซื้อสัมปทานใช่ไหม
อืม
ผู้กำกับสถานีตำรวจเออเคยจ่ายหกล้านสิบล้านใช่ไหมมันไม่ได้จ่ายบอกก็ซื้อตำแหน่งหรอกมึงพูดกันซื้อแต่ตรงๆเลยขอเราขอใช้คำว่าซื้อสัมปทาน
อ๋อ
ซื้อสัมปทานลงซื้อสัมปทานโรงพักอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่มันก็มีเกรดของมันอยู่เออโซน
อืม อ่าราคาไม่เท่ากัน
เออโซนนี้
เออ
ห้วยขวาง
ห้าสิบนะเว้ยเฮียโซนนี้ห้าสิบล้านนะเว้ยเฮียเออ
เออ เออซื้อสัมปทานต่อไปเนี่ยขอให้เราใช้คำว่าซื้อสัมปทานนะเราอย่าไปบอกว่าจ่ายสวย
อืม
อ๋
ครับ
เราอย่าไปบอกว่าเอ่อซื้อตำแหน่งเราบอกว่าซื้อสัมปทาน
อ ซื้อสัมปทาน
อันนี้ผัวสอนมาใช่ไหมเนี่ย
ผู้กำกับ กัน เออ
ครับ
<laughs> ไม่แหมตัวเองก็
<laughs>
หยอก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 จะได้ไม่ง่วงโอ้ดี
ครับ
<laughs> คือ
ดีดี
คือ
อืม
แล้วก็เอ่ออาการบางอย่างที่น้องบุ้งเขาออกมาเนี่ยคือเข้าใจไหมน้องบุ้งเขาเก็บกดคือเขาจริงๆเขาถ้าเขาพูดได้เขาจะบอกว่าไอ้เหี้ยวชิราลงกรณ์ด้วยซ้ำไป
เออเออเออ
อืมอืมครับ
แต่เขาพูดไม่ได้
ครับ
อืม
แค่ทำโพลก็หนึ่งหนึ่งสองเข้าไปแล้ว
อืม
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เขามันได้รับมาสิ่งที่เขารู้มาแล้วยิ่งคนที่เป็นสลิ่มแล้วมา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 ตาสว่างนี่ดูอย่างจอมเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน
ครับ
อืม
ดูอย่างพี่ขุนเป็นตัวอย่างก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจซะหน่อยนะว่าเขาเก็บกดถ้าเขาพูดได้เขาก็อยากจะบอกว่าไอ้วชิราลงกรณ์ไอ้หน้าหีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ครับ
<laughs> เนี่ยดูสิเนี่ยโอเค
ได้เลยขอบคุณ
ยังไงเสียเรา
ครับ
มากครับ
ก็ ก็ก็ขอให้เอ่อให้กำลังใจกันนะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เพลินเลยนะครับนะฮะจากสหายสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสามแปดตะละตะแต่นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
หยอก